เจ้าหญิงสีชาดกับอัศวินดาบไร้เทียมทาน เล่ม 6 เล่มนี้เปิดด้วยศึก 1-4 ของสเตลล่าและปิดด้วยศึกของซาร่ากับคุรุอุโดะตลอดจนความลับความสามารถที่น่ากลัวของอามาเนะ เล่มนี้พระเอกไม่มีบทสู้เลยฉากสู้ทั้งสองฉากเป็นของหญิงสาวทั้งสองคนยังนางเอกและศัตรูที่ต้องการร่างกายของพระเอกเหมือนจะเป็นการลากเข้าสู่ฉาก service เสียมากกว่า ในเล่มยังมีการไขถึงสาเหตุที่พี่ชายของอิคิเข้าร่วมกับโรงเรียนอาคัตสึคิ จริงๆเล่มนี้ฉากสู้ไม่ได้ลุ้นอะไรมากนัก เหมือนจะเดาผลได้อยู่แล้ว แต่ลุ้นฉากอื่นมากกว่า มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ สเตลล่า นางเอกที่มาถึงลานประลองสายเธอจึงเสนอที่จะสู้กับนักสู้ที่เหลืออีก4คน 1คนเป็นคู่ประลองของเธออีก3คนชนะมารอบหนึ่งแล้วของกลุ่ม B ทั้งหมดพร้อมกันเหล่าผู้เข้ารอบประลองของกลุ่ม B ทุกคนทั้งสึรุยะ มิโกโตะเสียงเยาะเย้ยแห่งน้ำแข็ง คู่ประลองของสเตลล่า กับอีก3คนจากโรงเรียนอาคัตสึคิต่างตกลงจึงเกิดการประลอง 1-4 ขึ้นด้วยพลังของสเตลล่าสามารถเอาชนะทั้งทาทาระ ยุย นักฆ่าไร้พ่าย ที่อาศัยการสะท้อนพลังโจมตีอีกฝ่าย ถึงแขนซ้ายของสเตลล่าที่ต้องหักเพราะพลังสะท้อนแต่ก็ชกยุยจนซี่โครงหักไปคนต่อไปสเตลล่าต้องรับมือกับคาซามัตสึริ รินนะ บีสมาสเตอร์ เมื่อสเตลล่าสามารถเอาชนะสิงโตของรินนะได้ รินนะจึงใช้ mage ของเธอชาลอตโคดี้ที่เป็น Blazer ที่สามารถสร้างโล่ที่แข็งแกร่งรับการฟันจากเลวานทินของสเตลล่าที่ใช้เพียงแค่แขนขวาได้ และสวนกลับด้วยคาเคน ริวซซึรัน ดาบบุปผาป่านสอนนารายณ์โจมตีสเตลล่าจนทำเอาสเตลล่าแทบจะพ่ายแพ้สเตลล่าจึงใช้ไฟหลอมกระดูกแขนซ้ายที่หักให้กลับมาใช้งานได้ ใช้สองมือจับดาบโจมตีอย่างสุดแรงด้วยคาซาริทิโอ ซาลาแมนดรา ส่วนชาลอตสามารถใช้เซนเบนตุนคะ โล่บุปผาพันกลีบรับการโจมตีนี้ได้สเตลล่าจึงโจมตีอีกครั้งด้วยคาซาริทิโอ ซาลาแมนดราจึงเอาชนะทั้งรินนะและชาลอตได้ เมื่อเหลือฮิรางะเรเซน ตัวตลกนักเชิดหุ่นกับใช้วิชาต้องห้ามบังคับสึรุยะโดยไม่สนใจอีกฝ่ายจะเจ็บปวดแค่ไหนโจมตีสเตลล่า นอกจากนี้ยังบังคับให้สเตลล่ายอมแพ้ไม่งั้นจะฆ่าสึรุยะด้วย สร้างความโกรธให้กับสเตลล่าจนใช้บาฮามุตโซ เป็นการปลดปล่อยพลังเวททั้งหมดในพริบตาจนสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดาย แต่ฮิรางะกลับเป็นตุ๊กตาหุ่นเชิดตัวหนึ่งเท่านั้น เมื่อจบศึกสเตลล่ามาพบอิกคิพระเอกที่ห้องทั้งสองที่ไม่ได้เจอกันนานจึงเผลอที่จะสนิทกันอย่างที่จะไม่สามารถหักห้ามใจได้ แต่กลับโดนซาร่าบลัดลินลี่ ดาวินชีอาบเลือดที่บุกเข้ามาขัดขวางเธอกวาดภาพนูดของอิกคินอกจากนี้สเตลล่ายังโดนซื้อด้วยภาพแต่งงานกับอิกคิที่จะวาดให้ในอนาคตเพราะจริงๆซาร่าเป็นนักวาดภาพที่ดังที่สุดแห่งยุค จึงทำให้อิกคิต้องหนีจากสองสาวแทนอิกคิที่หลบหนีจึงไปหาโอมะพี่ชายเขาคุยและถามถึงสาเหตุที่เข้าร่วมกับกลุ่มผู้ก่อการร้าย โอมาบอกอย่างแรกคือทำตามความต้องการของพ่อของเขาและอิกคิที่อยากให้อิกคิหยุดการเป็นนักสู้แต่แท้จริงคือโอมาต้องการสู้กับสเตลล่าที่เป็นแรงเอที่แท้จริงวัดจากพลังเวท ในยามที่สเตลล่าปลดปล่อยพลังขั้นสุดยอดที่สุดเท่านั้นวันต่อมาการแข่งขันเกิดเปลี่ยนแปลงขึ้นจากวันละรอบได้กลายเป็นเช้ารอบบ่ายรอบสร้างความเสียเปรียบให้กับอิกคิเป็นอย่างยิ่ง เพราะอิโตชูร่าใช้ได้วันละครั้ง ต่อจากนั้นอิกคิยังได้พบกับชิโนมิยะ อามาโนะ โรงเรียนอาคัตสึคิที่อยู่กลุ่มบีกับชิซึคุ น้องสาวพระเอก เขาสามารถทำให้คิริโกะ อัศวินชุดกาว คุณหมอมอปลายต้องถอนตัว เพราะคนไข้ทุกคนของเธอเกิดอาการโคม่ากระทันหัน ทำให้อิกคิทราบถึงความสามารถที่แท้จริงของอามาโนะไม่ใช่อ่านอนาคตแต่คือการเปลี่ยนแปลงความจริงแต่ชิซึคุที่ต้องเจออามาโนะในรอบต่อไปกับบอกว่า มีวิธีจัดการกับอีกฝ่าย การต่อสู้ในกลุ่ม C ของอิคิคู่ต่อไปคือซาร่ากับคุราชิคิ คุราอุโดะ ซอสอีเตอร์ ที่ต้องการตัดสินกับอิคิอีกครั้งถึงกับยอมก้มหัวเป็นลูกศิษย์ของลา ซามูไร พ่อของอายาเสะ ทำให้เขาเก่งขึ้นเปลี่ยนเป็นใช้ดาบสองมือ สามารถใช้โอโรจิมารุโจมตีได้ถึง 16 ครั้งต้องเผชิญหน้ากับ Color of Magic ของซาร่าที่สามารถวาดทุกสิ่งได้ ทั้งวาดเพลิงหนองน้ำและจรวดโทมาฮอค คุราอุโดะสามารถใช้วิชาดาบเอาชนะทุกอย่างที่ซาร่าวาดมาได้ทั้งกองทัพทหารที่ยิงปืนนับร้อยคน สุดท้ายซาร่าจึงได้วาดอิกคิขึ้นมา เมื่อคุราอุโดะสามารถเอาชนะอิกคิตัวปลอม ที่ใช้อิโตะชูร่าได้กับเจอยังอิกคิคนที่สองคนที่สามคนออกมาจนต้องพ่ายแพ้ไปในคู่ต่อไปอิกคิต้องพบกับรองชนะเลิศอันดับสองของปีที่แล้วที่คำนวณทุกสิ่งทุกอย่างไว้ เขาคำนวณว่าอิกคิจะไม่ใช้อิโตะชูร่า และตนจะต้องได้รับชัยชนะแน่นอนแต่การประลองกับจบในพริบตาเพราะอิกคิใช้อิโตะชูร่า